อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ฟะกอดกาลอัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกออิลีนวะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนู วะอันตุมุลอะลาอูนอินกุนตุมมุอ์มินีนศอดะกัลลอฮุลอะซีม อัลลอฮุมมะอะอินนาวะลาตุอินอะลัยนาอัลลอฮุมมันซุรนาวะลาตันซุรอะลัยนาร็อบบิยัสซิรวะลาตุอัสซิร ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเป็นเจ้าแห่งเราจงประสบแด่เราท่านทั้งหลาย ที่รักและเคารพยิ่งทุกท่าน ไม่รู้ว่าพี่สาวคน คนเล็ก อัสมาด็อกเตอร์จอยยังดูอยู่หรือเปล่าถ้าดูอยู่วันนี้ต้องขอมาอัพเป็นอย่างยิ่ง พยายามจะเลี่ยงพยายามจะลดพยายามจะปัดพยายามจะยังไม่ให้ถึงพระนามนี้ ก็คืออัลมุฮซี นะครับ แล้วก็ อีกสองพระนามที่อยู่ด้านหลังของผมด้านหน้าของท่าน พระนามมุฮซี ก่อนจะถึงความหมายของพระนามนี้ คงต้องบอกกับท่านอย่างนี้ก่อนว่า พี่สาวผมเนี่ย ตอนแรกผมก็คิดว่าอาจารย์รอฮีมไม่มีน้ำยานะ พูดกันตรงๆก็นึกว่าอะไรวะอยู่กันมาไม่ท้องกันสักที ก็เลยคิดว่าอาจารย์รอฮีมคงจะสอนหนังสือเป็นอย่างเดียว วงการวงการบ้านไม่ค่อยทำในสมัยเด็กๆขี้เกียจผมก็คิดอย่างนั้น ไปไปมามาแล้ว ทำเป็นยี่ <laughs> แต่ว่านั่นแหละด้วยกับพระกำหนดของเอวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท้องแท้งท้องแท้งท้องแท้งมาสามท้องแล้ว หรือมากกว่านั้นที่ผมไม่รู้แต่ที่เป็นตัวตัวเลยเลยเนี่ยก็เอาไปฝังกันเนี่ย นะครับสองท้อง หนึ่งในหนึ่งในหลายๆท้องที่เขาแท้งเนี่ย อัลลอฮ์ก็ให้นะนี่ถ้ามีลูกก็คงไม่รักผมขนาดนี้หรอก นะครับนี่ นี่ด้วยคำสั่งของอายอด้วยว่าให้ดูแลน้องชายคนนี้ให้ดีอัลลอฮ์ก็เลยไม่ให้มีลูก <coughs> อัลฮัมดุลิลลาห์ <coughs> แต่คนนี้พิเศษกว่าคนอื่น